Nissan เจ็ดสองศูนย์ เครื่อง เอส ดี ยี่สิบสาม ดีเซลนะครับ ทรงยังสวยอยู่นะครับ ครับใช้งานได้เลยประหยัดน้ำมันครับ ภายในเดิม คอนโซล แผงข้างเดิมครับ กระบะ ขนของได้อยู่ครับ กระบะสภาพดีครับ แต่ก้านปัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับ ไมล์เดิม วิทยุ เปิดได้ครับ
ประพฤติปฏิบัติสร้างเกราะป้องกัน เกราะ
พวงมาลัยเดิม เครื่อง เอส ดี ยี่สิบสาม เดิม ประหยัดน้ำมันทนทาน อัน คันนี้ขับทางไกลได้ครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเดินนิ่งครับ มีแอร์นะครับ ใช้งานได้ แอร์ คอมแอร์ทำงานนะครับ ต้องไปเติมน้ำยาเพิ่มหน่อยครับ